สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปถ่ายรถนะครับเพื่อนๆ นี่ผมพาเพื่อนนะครับมาเที่ยวที่ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนเก่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าโซนเก่ามีของสินค้าอะไรที่นี่ขายกันบ้างครับ แต่ขอบอกว่าเป็นของวินเทจมือสองของแท้ของเก่าของสะสมมีทุกอย่างเพียบและครบตลาดแม่งใหญ่มากๆเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ผมพาเพื่อนไปชมสินค้าภายในตลาดปัฐวิกรณ์โซนเก่ากันนะครับผมไป
I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
อ่ามาถึงแล้วครับเพื่อนๆทุกคนครับ อันนี้ผมก็อยู่หน้าตลาดปัฐวิกรณ์โซนเก่านะครับ หรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับ เป็นชื่อซอยนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูในตลาดนี้กันนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรขายกันบ้างนะครับ มองมาทางขวานะครับ ก็จะเจอร้านเสื้อผ้ามือสองญี่ปุ่นนะครับเขากองเป็นภูเขาเหล่ากาเลยนะครับ เยอะมากๆใหญ่มากๆนะครับ ผมไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดกันดีกว่า ตรงนี้จะเป็นโซนเก่านะครับเขาเรียกว่าโซนโดมหลังคานะครับ อยู่หน้าตลาด ติดกับถนนใหญ่นะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าฝั่งนู้นน่ะ มันจะเป็นอีกโซนหนึ่ง แต่เป็นอยู่ในโซนเก่าเหมือนกัน อยู่ในซอยปัฐวิกรณ์เจ็ดสิบสองเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรขายกันบ้าง ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวัน พุธนะครับเพื่อนๆ ของก็จะ น้อยหน่อยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะบางตานะครับ มีทุกอย่างครับผม พระเครื่อง ของ ตกแต่ง เสื้อผงเสื้อผ้าเด็กของเก่าของมือสองนะครับ เยอะจริงๆนะครับผม ตรงนี้ก็อยู่โซนโดมหลังคานะครับ ตรงนี้จะมีศูนย์อาหารด้วย ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาก็จะเน้นขายกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนอาหารนะ วันธรรมดาก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ คนจะปูไม่เยอะนะครับ จะ บางตานะ เสื้อผ้ามือสองเสื้อยืดอย่างเงี้ยครับ เยอะมาก ฝั่งนู้นก็เป็นรองเท้าแตะนะครับ ร้านใหญ่ๆเลยนะครับ มีเครื่องสำอางขาย มีแก้ว ของเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ครับเพื่อนๆ จริงๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเต็มร้านนี้เลยนะ เนี่ยร้านข้างหลังผมเนี่ย พ่อค้าแม่ค้ามาเต็มร้านเลยนะ แต่วันธรรมดาเนี่ยจะเงียบๆหน่อยนะครับเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็จะน้อยอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่คนเขาไปเดินหาสินค้าหาของกันนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูกันต่อ มีทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนครับ เสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่ แต่ส่วนมากจะเป็นของมือสองนะบางคนก็จะเอาของที่บ้านมาขายนะครับของแบบที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างร้านตรงนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองทั้งร้านเลยนะเนี่ยเริ่มต้นตัวละสิบบาทเองเพื่อนๆ ผมพาเพื่อนไปดูถูกจริงเนี่ยอย่างราวนี้ก็ยี่สิบ บาทสามตัวห้าสิบอย่างเงี้ยถูกไหมอย่างตัวนี้ก็สิบบาทอย่างเงี้ยครับ ถูกๆเลย เนี่ยร้านนี้ก็ยี่สิบบาทสิบบาทเงี้ยเพื่อน ดูราคา ถูกมากๆแต่ว่ามันจะเป็นของรวมๆนะทั้ง ของเก่าของใหม่แบบแฟชั่นแบบตกยุคอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เอามา ใส่แต่งตัวให้มันดู ทันสมัยขึ้นก็ได้นะครับ เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังของตลาดโซนอาหารนะ จะมีเสื้อผ้ามือสองเสื้อสวยๆอย่างเงี้ยครับ เคสมือถือนาฬิกา เพียบเลย ร้านนี้ก็เสื้อยืดสวยๆ ธรรมดาคนมาเดินน้อยครับเพื่อนๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็น โซนเก่านะครับเพื่อนๆครับเป็นโซนดั้งเดิมตั้งแต่ตลาดเปิด ใหม่ๆนะฮะ แต่พอดีเขามีสองฝั่งถนน เมื่อกี้เป็นโซนอาหาร เดี๋ยวโซนเนี้ยจะเน้นเป็นของ มือสองวินเทจจะเสื้อผ้าจะกระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ยจะเยอะหน่อย แต่ไม่มีอาหารนะ คนชอบมาเดินฝั่งนี้กันเพราะว่าของมันจะเยอะกว่า พ่อค้าแม่ค้าก็จะเปิดกันเกือบครบทุกร้านนะครับเพราะส่วนมากจะเป็นร้านประจำ นะถึงแล้วครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้าไปดู มาพอเข้ามา ซอยแรกนะครับเราสามารถเดินตรงไปจนสุด แล้วก็จะมีสินค้าขายทั้งซ้ายมือและขวามือนะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาเดิน เป็นวงกลมนะครับ มันมีฝั่งหนูด้วย เห็นไหมเดี๋ยวเราเดินเป็นวงกลมไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆลองดู ร้านนี้ก็จะมีเสื้อมือสอง โอ้โหเสื้อสวยๆเต็มเลย นี่เขาเขียนว่า ลิขสิทธิ์แท้มือหนึ่ง นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับเต็นท์ผ้าใบนะครับ เขาก็จะมีของมือสองขายเพียบเลยเพื่อนๆ คือคนชอบของเก่าของมือสองที่แบบไปเดินสวนจตุจักรตึกแดง ตลาดโรงเกลือเนี่ยมาที่นี่ก็ได้นะครับที่นี่ก็มีของขายแต่ที่เนี่ยมันจะมีของญี่ปุ่นด้วย มันจะไม่มันจะไม่ได้มาจากอเมริกาจากเมืองนอกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ เนี่ยจะมีของมือสองแบบพวก ของตั้งโชว์พวกนี้ครับ โมเดลของญี่ปุ่นนะครับเพียบเลย อย่างกางเกงยีนยี่สิบบาทอย่างเงี้ยเพื่อนผมพาไปดู อ่ะใครว่างก็มานั่งคัดเอาเลย อยากได้แบรนด์อยากได้อะไรก็มาคัดเอานะครับรีวงรีวายแรงเลอร์อะไรรีมีหมด เยอะจริงๆร้านนี้ก็เป็นร้านหมวกนะครับ สี่สิบบาทหกสิบบาท เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆของเยอะมาก เอาจริงนะเพื่อนพกมาพันเดียวผมว่าได้ไปเยอะมากอะเสื้อผ้าใส่กลับบ้านเพียบเลย ถูกจริง แต่ก่อนผมก็จะเดินแต่จตุจักรนะไม่ค่อยได้มาเดินที่นี่เลยจริงทั้งที่เรารู้นะว่าที่เนี่ยมีแต่ของมือสองแต่เขาจะคิดว่า มีแต่ของไม่ดีอะเป็นของเก่าของโหลๆอะจริงๆไม่ใช่นะเพื่อนนะ ของสวยๆของดีๆมีเยอะนี่ร้านนี้ก็สูทเห็นไหมครับ ไม่กี่บาทเองเนี่ย สองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยตัวหนึ่งไม่แพง นะครับร้านพี่เขาขายสูทเยอะจริง อันนี้แค่ซอยแรกนะครับที่เขาเปิดกันเป็นร้านประจำนะ ช่วงนี้ก็เงียบเหงาหน่อย ร้านค้ามาเปิดน้อย มันเป็นช่วงโควิดนะครับเพื่อนๆนี่ร้านนี้ก็เสื้อยืดมือสองเพียบเลย เนี่ยใครชอบรื้อเสื้อมือสองมารื้อร้านนี้ได้เลยครับกองผ้าเพียบเลยนะครับ อ่ะนี่เราก็เดินมาสุดตลาดแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปเดิน อีกซอยหนึ่งบ้างนะครับ จริงๆถ้า ใครชอบเสื้อผ้ามือสองนะครับแนะนำให้มาเดินช่วงประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่า คนจะมาเดินเยอะแล้วก็ของขายเยอะ อันนี้วันธรรมดาก็น้อยๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ซอยแรกแล้วกันอันนี้คืออีกซอยหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้ถนนใหญ่ใช่ไหมเพื่อนเดินเข้ามาตรงนี้ก็ได้ เดินเข้ามานี้ก็จะเจอเสื้อผ้าเกงยีน เยอะมากๆนะครับ นี่ก็เป็นร้านรองเท้ามือหนึ่งนะครับ ตลาดตรงนี้เรียกตลาดปัฐวิกรณ์นะครับเพื่อนปัฐวิกรณ์เจ็ดสิบสองนะครับโซนเก่าพูดง่ายๆพอดีผมมีร้านอยู่โซนใหม่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโซนเก่ากันแล้วกันเดี๋ยวโซนใหม่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทะลุมา โซนแรกแล้วนะครับโซนที่เป็นเต็นท์นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูในโดมนี้ โดมนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ จะมีขายเสื้อผ้าเหมือนกันแต่ก็จะมีทั้งมือหนึ่งมือสองปนๆกันนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ที่เราเข้าจากตรงนี้ใช่ไหมเพื่อน เมื่อกี้เราเดินเข้าจากนี้แล้วก็ทะลุตรงตู้ซี่เนี่ยทะลุไปฮะแล้วก็เดินวนเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะมาทะลุตรงนี้ อ่ะทีนี้เราไปเดินในโซนโดมหลังคาข้างหลังบ้างนะครับ ตัวนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าอยู่เยอะเหมือนกันครับเป็นล็อกประจำนะ จะมีมือหนึ่งด้วยกงกางเกงเคสมือถือ เสื้อผงเสื้อผ้านะครับเป็นงานมือหนึ่งที่นี่ก็มีนะครับ อยากหาเสื้อผ้ามือหนึ่งก็มาตรงนี้ได้นะครับ มีทุกอย่างเลยตลาดปัด เดี๋ยวผมพาไปดูซอยนี้แล้วกันเดินทะลุไปเลย วันธรรมดาก็จะปิดร้านกันเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ จะไม่ค่อยเยอะนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ มาน้อยหน่อย ลูกค้าก็เดินน้อยนะครับไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากผมเดินหาของก็อยู่สองโซนเนี่ยครับ โซนใหม่กับโซนเก่าเนี่ยแหละครับ อย่างเงี้ยก็ขายของเล่นเนี่ยก็เป็นของมือหนึ่งนะครับก็มี บางคนอาจจะคิดว่าตลาดปัดจะมีของมือสองไม่ใช่นะมีมือหนึ่งด้วยแต่ว่าอยู่ที่ร้านว่าเขาเอาอะไรมาขายนะครับ ช่วงนี้ของน้อยเพื่อนๆเพราะว่า โควิดคนไม่ค่อยกล้ามาเดินเล่น เนี่ยตรงนู้นก็อีกโดมหนึ่ง เนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยเพื่อน เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้บ้าง คือผมพาเพื่อนดูไม่ทุกซอยนะว่ามันใหญ่มาก ใหญ่มากจริงเนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นก็มี ถ้าเขามาเปิดทั้งหมดเนี่ยผมว่าเดินวันหนึ่งยังไม่หมดเลยเพราะว่าสินค้าเยอะมาก เดินมาฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็มีเสื้อผ้าอีก นี่ร้านนี้ก็เสื้อสวยครับเป็นเสื้อวอร์ม แนวแจ็คเก็ตแบบใส่ขับมอไซค์เท่ๆนะครับร้านนี้ก็มีนะครับ เสื้อชงเสื้อเชิ้ต เนี่ยแต่ผมชอบอารมณ์ feel อย่างเงี้ยเดินหาของที่พื้นอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากคนเขาก็จะเอาของจากที่บ้านนะครับ ของที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาขายกันนะครับอย่างร้านพี่นี้ก็มีโน้ตบุ๊กขายนะครับ กีตงกีตาร์อ่ามีเพียบเลย ซิปโป้มีดอะไรมีเพียบเลยนะครับ เนี่ยโซนเนี้ยผมว่ามันน่าเดินจับของส่วนมากแบบ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาเดินหาจับของตามตรงนี้ครับที่ไปขายตามอินเทอร์เน็ตขายออนไลน์ บางคนก็มีหน้าร้านนะครับก็มาจับที่นี่ได้นะครับของถูก เนี่ยอย่างเงี้ยหายากมากเลยเกมเก่าๆอย่างเงี้ย โหยุคผมเด็กๆเลยนะ เครื่องเซกาใส่แผ่นดิสเนี่ย
ด้านคุณหนูก็เหมือนกัน ดูภายนอก
ช่วงนี้เขากำลังปรับปรุงตลาดใหม่นะครับเพื่อนจริงๆโซนด้านหลังตรงเนี้ยคือคนจะเยอะแล้วก็ร้านขายของก็จะเต็มตลาดเลยนะครับแต่พอดีเขากำลังทำหลังคาอยู่นะครับ นะครับเขากำลังมุงหลังคาใหม่นะครับ ถ้าจะขยายให้มันกว้างขึ้นนะครับตรงนี้ก็ โล่งๆหน่อยมันไม่ค่อยมีคนมา ของญี่ปุ่นนี่เนี่ยน่ามาเดินเพื่อนๆเพราะว่าบางบางสินค้าบางอย่างอ่ะที่ไทยมันไม่มีขายใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยเขาจะเอาจากโกดังญี่ปุ่นมานะครับแล้วก็ของมันจะแปลกตาครับคือเราไม่ค่อยเห็นของแบบเนี้ยที่เราเขาว่างขายทั่วๆไปนะครับ ส่วนมากมันจะมาจากโกดังญี่ปุ่นนะแต่ว่า มันเป็นมือสองแหละแต่มันมีตำหนินิดๆหน่อยๆเขาก็มาขายไม่แพง ของลงของเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยเพียบเลย เนี่ยมาจากญี่ปุ่นหมดเลยเนี่ย คือมันไม่แพงอ่ะบางชิ้นก็ยี่สิบสามสิบ ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ร้านนี้ขายรองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยของเต็มเลยของเก่า นี่ขนาดวันธรรมดานะเพื่อนๆคนยังแบบพอมีนะเนี่ยไม่ถึงกับน้อยนะ
คนขายเพิ่งเดินมาเมื่อกี้
ร้านนี้ก็มีขายเสื้อผ้าสวยๆวันนี้ก็ผมพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะครับโซนเก่านะครับเพื่อนๆมีสองโซนนะโซนหน้ากับโซนหลังนะครับเพื่อนๆก็เดินมาดูได้นะครับอยากมาหาสินค้าของเก่า ของแต่งบ้านของแต่งตัวของสะสมอะไรทุกอย่างที่นี่มีหมดเลยจริงๆนะครับ มาทั้งวันเนี่ย ก็ได้ คือมันเพลินตาเพื่อนๆได้เดินดูของแบบแปลกตานะครับ เนี่ยอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างหลังเป็นโกดังญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ จริงๆตรงนี้แกก็จะมีเต็นท์ ใหญ่ๆนะแต่พอดีช่วงนี้เขาปรับปรุงก็เลย ดูรกๆหน่อย แต่คนก็ชอบมาเดินหาของกัน ลองเดินดู นะของญี่ปุ่นเต็มเลย เยอะมาก ปงกระเป๋านี่เริ่มต้นสิบบาทเพื่อนๆดู ต้องมาคุยเอานะ เผื่อเจอของแบรนด์หลุดๆทุกอย่างเลย ของลงของเล่นอะไรเพียบ เยอะจริงๆนะครับ เราก็เดินมาสุด โครงการเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเดินโครงการใหม่นะอยู่ฝั่งนู้นนะใกล้ๆกัน คือถ้าคนเคยมาตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยเขาจะคิดว่า มันมีแค่โซนนี้โซนเดียวไม่ใช่นะเพื่อนๆมันสามารถเดินทะลุข้างหลัง ตรงนี้เลยที่ผมจะพาเพื่อนไปเนี่ย ได้นะครับ ทะลุไปอีกโซนหนึ่งคือเป็นโซนใหม่นะครับจริงๆอ่ะตลาดสองตลาดเนี้ย เป็นตลาดเดียวกันนะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาปิดปรับปรุงนะครับเขาก็เลยแยกให้มันเป็นสองโซนนะครับ เนี่ยผมจะพาเพื่อนเดินไปนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อน เนี่ยฝั่งเนี้ยคือโซนเก่า ที่เพื่อนๆเดินจากหน้าตลาดเข้ามาใช่ไหม มันจะมีโดมหน้ากับโดมหลังใช่ไหมอันนี้โดมข้างหลังนะ เนี่ยเพื่อนๆเดินมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเดินไปทางนี้นะ อ่าเห็นนะจะมีทางข้างหลังนะครับเชื่อมไปยัง โซนใหม่นะครับ ตลาดเดียวกันนั่นแหละแต่ช่วงนี้เขาปิดปรับปรุง เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินไปจากตรงนี้นะครับสามารถเดินทะลุไปได้นะครับไป